สามตัวครับผมตัวบนโอ้ยหลังหน้าดาดอกนี้แสนสองรู้เรื่องเลยครับผมโอ้โหโคตรจะปังเลยครับดอกเดียวรู้เรื่องครับพอเลยครับผมโอ้โห กราบเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ MahJong อีกแล้ว MahJong สุดโหดสุดดี MahJong สองนี่เองครับผมโอ้โห มาวันนี้เราก็จะมาแบบเล็กๆน้อยๆนะครับค่อยๆไหลไปเรื่อยๆแต่ดูนะว่ามันจะสุดปังสักแค่ไหน ปังหรือจะพังครับมาดูกัน โอ้ยสวยงามล้างหน้าดานดอกนี้ครับผมโอ้โห ดอกนี้เต็มๆครับรู้เรื่องครับผมอยู่ที่คูณห้าเลยครับผมอักษรจีนลงนะครับผมโอ้โห รางวัลก้อนโตไปเลยทีเดียวนะครับผมรางวัล super mega ไปเลยครับเปิดเดียวรู้เรื่องอย่างเงี้ยขยับ bet ห้าร้อยไปเลยทีเดียว เราข้ามขั้นเลยครับผมเราจะเล่นแบบ สูตรแบบว่าถ้าเราแบบ ปังจัดแล้วเราก็ต้องแบบ bet โหดจัดไปเลยอะ นี่ครับผมโอ้โหสวยงามดอกนี้หมื่นสองอะไรครับเนี่ยโอ้โหมาหกพัน โอ้ยมาอีกโอ้โหสามหมื่นสี่โอ้ยบ้าไปแล้วครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ยผมจะรั่ว โอ้โหดอกเดียวรู้เรื่องนี่ครับแบบเนี้ย โอ้รางวัลก้อนโตยิ่งกว่ารางวัลก้อนโตครับผมรางวัล super mega ไปเลยนะดอกเนี่ยเต็มเต็มมาทีเดียวรู้เรื่องอ่ะ แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับผมโอ้โห แบบว่าปังมาก ใครชอบก็กดไลค์กดสับตะไคร้และก็แชร์ลงให้ผมด้วยนะครับโอ้โหไปลุยกันสุดป้ายเลยครับผม มาหน่อยลูกพ่อมาหน่อยต้องขยับเลยข้ามขั้นจัดอะเราแบบว่ามันกระโดดไงเลขมันกระโดดแล้วก็ต้องกระโดดตามเลยครับผม ไปครับสูตรเนี้ยโอ้โหสูตรเนี้ยของจริงผมบอกเลย สดๆมาได้เลยนะครับผม โอ้โหสวยงามดีครับโอ้โหอักษรจีนไล่ไปโอ้ยล้างหน้าดานอีกแล้วยังไงลูกพ่อสวยงามครับวายต่อไปเรื่อยๆเลยโอ้โหงามๆละโอ้โหห้าแถวก็มาครับผม ต่อไหมโอ้โหรับไปดีดอกเนี่ยรางวัลก้อนโตก็มาอีกแล้วนะครับผม โอ้ยอีกนิดเดียวถึงเป้าหมายแล้วนะครับโอ้โหถ้าแสนหนึ่งถึงถึงเป้าหมายผมเลยนะเนี่ย ไปลุย ย้ำเบ็ดย้ำเบรด โอ้ย ลายมาสวยๆงั้นเลยเอาสวยงามเลยครับโอ้ยวายสามตัวแล้วครับผมตัวบนโอ้ยหลังหน้าดาดอกนี้แสนสองรู้เรื่องเลยครับผมโอ้โหโคตรจะปังเลยครับดอกเดียวรู้เรื่องครับพอเลยครับผมโอ้โหไปเลยครับรีบไปเลยครับจะเป็นรอแล้วครับใครชอบก็ตามมาได้เลยนะครับผม